อยากไปไหน
มันตอน
ดูมังกรตอนกลางคืนนะ
มันตอนมันคือเหรอ
เออพร้อมหรือยัง
ฮอน
ไป
ไปละ
ถึงแล้วมังกรใช่ไหม
ลูกค้าลูก สุดแล้ว
ถึงแล้ว
ใช่ไหม
ใช
กลางคืนสวย่ไหม สวยไหม
ทำไมมันฉุนมากจังอ่ะ
โอ้ยสวยมากจัง
โอ้สวยมากจังเลยเหรอ
มันฉุนเกินไปน่ะ
ป้ากินร้านนี้
นู่นอะไรน่ะ สีอะไรน่ะสีฟ้าสีอะไรน่ะ
สีน้ำเงินน่ะ
อ๋อสีน้ำเงินมันเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม
สีม่วง สีชมพู
สีน้ำเงิน
โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วยนี่
โอ้สีอะไรเนี่ย
สีแดง
โอ
สีแดงสีอะไรเนี่ยสีเหลือง
้ โอ้เปลี่ยนสีเป็นสีแดง
สีเขียว
แล้ว
ภาษาอังกฤษว่าไง
สีเหลือง สีแดง
ภาษาอังกฤษว่าไง
เนี่ย
กรีน
สวยไหมกลางคืนสวยไหม สวยไหม ใช่ไหมใช่มังกรไหมกลางคืนเขาปิดเข้าไม่ได้ใช่ไหม
ครับพี่มันเข้าไม่ได้
เออแต่มันไม่ร้อนใช่ไหม
แล้วอะไรอ่ะ
ไหนล่ะ
น่ะ
ไหนนะไหนนะ
เนี่ย น่ะ เนี่ยอะไร
ไหนนะ
น่ะ
อ๋อหุ่นนักมวยใช่ไหม
คุณตำรวจช่วยอะไร
ใช่หุ่นที่นักมวยไงใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน
มันช่วยอะไรอ่ะ
นี่ไงหุ่นนักมวยใช่ไหมน่ะ
มันช่วยอะไรกัน
หุ่นรูปปั้นไง
มันช่วยอะไรกัน
ลำมวยไทยเก๊กไงลูก
น่ะอะไร
ชัดแจ๋วเลยใช่ไหม โอ้มังกรนู่นน่ะโอ้มังกรสวยไหม ว้าวมังกรพ่นน้ำเหรอ
มันพ่นน้ำออกมา
อ๋อมังกรพ่นน้ำออกมาเหรอ
ไม่ใช่น้ำอ่ะ
โอ้
นี่มันต้มเบ้ไม่ใช่หรอป๊า
มังกรหลับหรือตื่นล่ะ
ทำไมไม่ดูล่ะป๊า
หืม
ทำไมตัวไม่ดูล่ะป๊า
มังกรไม่ตื่นเหรอ
ใช่
มืดแล้วไงโลกมังกรก็นอน
มันโตมัน